สวัสดีค่ะแสงเดือนกวิกุลสาวอุดรอินสวิตค่ะสําหรับมือนีกะคือเก่าแหละค่ะพี่น้องไม่ค่าขายเขาแกงจ้ามือมือหนึ่งกะทํางานวนไปค่ะจะมาอัปเดตหลังจากสถานการณ์โควิดค่ะพี่น้องทางหลานของเฮากะมีความรู้สึกว่ายอดขายกะลดลงยูจ้าแต่ว่าบางมือกะดีบางมือกะพ่อขายใดจ้าจะว่าแย่สุดๆกะยังบ้านในถึงคากะยัง ถือว่าเข้ากับยังพ่อไปได้อยู่ค่ะอีกอย่างหนึง่งทาง้านเฮาเป็นแบบอาหารตามสั่งแล้วก็เป็นแบบขายข้าวแกงค่ะเข้ากับประกอบอาหารหายมันเพียงพ่อสําหรับขายค่ะเขา้าประเห็ดเยอะจนเกินไปพอมันหมดแล้วเฮากระจังเห็ดออกมาเพิ่มค่ะพี่น้องสําหรับมื้อนี้สาวอุดรในชีวิตกะยังอยู่ที่สาขาโอเปรุ่งโฮเฟนคือเกาจา้ากะสูต่อไปค่ะพี่น้องแล้วก็ขอเป็นกําลังใจให้ทุกคน ที่มิลานอาหาร้านขายข้าวแกงแล้วก็คนที่ประกอบกิจการได้ค่ะขอหายพานพ้นจุดนี้ไปด้วยกันทุกคู่ทุกคนค่ะมือนี้การมัติิตามเบิงะะ่งได้ค่ะวสาวอุดรอินชีวิตจะขายข้าวแกงดีบออันนี้ก็เป็นกลางเดือนค่ะกะ็ใจไม่ค่อยดีปานไดค่ะพี่น้องมือนี้ไปกันจ้าพี่น้องไปซอยสาวอุดรน,นีวิตขายข้าวแกงจ้า Was ist denn das? Ah, wir machen Live. Ja? Wir machen Online. Ist Ihnen einverstanden? Wenn nicht, mache ich es nicht. Okay. Hundert? Ja. Was ist Hundert? Im Keller, es ist Privat, es ist nicht wunderbar, aber es geht, wenn sie möchte. Also im Keller, yeah. so ah, okay. rumlaufen, hier haben gerade Tour ah. und kleine Wesen im lange, Okay. Dann können Sie das? Ah, es ist ein ja. da haben wir ja. Nein, ist Wesen. Ja? Ja. แต่ว่ามันเป็นของน้ำสำหรับอของเก็บของค่ะพี่น้องแต่ว่าคันมีเหตุถูกเชิญนก็ไห้ลูกค้าใส่อยู่คะ่ะเพราะว่าเ้ามัเป็นระบบ้านอาหารนะคะเนาะคันเป็นระบบ้านอาหารเนะะียค่ะจะต้องมีของน้ำไห้ลูกค้านะคะของน้ำสำหรับคนพิการของน้ำสำหรับผู้ญิ่งของน้ำสำหรับผู้ายค่ะพี่น้องนีก่ก็คืออีกเหตุผลหนึ่งเป็นอยังชาวอุดรสวีปราใสคำ่า้านอาหารคะ่ะ ว่าันคุณใส่เข้ามาหลานอาหารคุณต้องมีหม่องจอดรถให้ลูกค้าที่เพียงพ่อแล้วคุณก็ต้องมีห้องน้ำให้สําหรับลูกค้าที่มาใช้บริการแล้วคุณก็ต้องมีห้องน้ำสําหรับพนักงานค่ะพี่น้องเป็นจังไ๋ค่ะขอบุตรกฎหมายของประเทศสวิตเซแลนด์มันกรหลายค่ะพี่น้องซาอุดิอาราเบียเฮดเต่าทีีทําได้ค่ะแต่าเบิ่งนกันค่ะว่าเพื่อนที่ซื้อยังจ้าเพื่อนไปเขาห้องน้ำยุ่จ้า नमः oh, शिवाय <coughs> <might> <laughs> <coughs> Und Reis haben Sie auch? Ja. ja. Ich gern mit Ohne Reis. Ja. Und halt so, also gut Oh, okay. ein so äh, Nein, genug oder so? Ja, super. Ich, ich du, ja, genug, oh. ja. Machen Sie da jetzt? <laughs> ja, ja. <lacht> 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 <Ich verrasse>. <lacht> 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 ฝหอยที่หอบเวนเบียผู้เล่นสไตล์มแอดนูดซอไก่สเต๊ะเกอรดเดนครเวตันมิชลีพาสต์เตัดไทยเกรานนูเดนเวกี้โรเทสครีมตรินฟรายแกงแดงเนื้อ สำหรับมื้อนี้สาวอุดอรสวิตกะเฮดมาขายสี่เมนูค่ะพี่น้องมาเบิ่งมาลูกค้าเพิ่นสิเลือกเอาอย่างจ้าวันนี้มปนสี่แก่น,สสนแกนอนมิดแอนด์สุดแอนด์ซอสอะไรมาเนาะแกนเนาะสูตรไตร่ ขึ้นเอาไก่ลาดขึ้นเอาวันเขา,าลาดไก่สเตะจากพี่น้องอันนี้เท่าสิขายกล้องสิ้นหายนะคะพี่น้องกล้องสิ้นหายก็มีเข่าแล้วก็มีน้ำแกงค่ะพี่น้องกับไก่สเตะจัด Kollege. Ah.

Das ist mit Mehlbrötchen. Ja. Das ist Bulay Satay. Ja. Gebratenen Da Da hat's kein Fleisch drin. Kein Fleisch. Und das, das ist Rindfleisch. Mit süß-sauer. Nein, nein, mit rotes Curry. Mhm. Aber heute Menü ist nicht scharf, ist medium. Ja. Möchte ich von dem. Ein bisschen rein, ich ein bisschen ein satt. Bisschen Das ist das Land an ja. Und Hat Halt das Lampen, das Lampen. So, ja. Und okay für Sie? Sehr gut. Oh. Noch ein bisschen Soße. Ich hab gern viel Soße. Okay. Dankeschön. Bitteschön. Also, danke. Krewetten, okay. Bule, Satay Rotes, Curry, Nudeln, Mäki. Und Ihnen? Ja.

ส,สวัสดีค่ะสำดาเอ็กซ์ตร์โดริมิสโอเคอัมมมเต็สำหรับลูกค้าด้ค่ะที่เป็นขมานั่นทานใน้ล้านนะคะ เปินกาใไ้ซาวิดดุดนสวิตสแกนที่ว่านะคนรอ่าเดี๋ยวสาวิดดุดนสวิตสเปิดเดิด่งค่ะปาระบบมันเป็นยังไงจ้าอันนี้ก็จะเป็นมือถือของสาววิอดนอินสวิตปะค่ะก็สิไปดาวน์โหลดโปรแกรมนะคะพี่น้องก็คือโปรแกรมนี้จ้า จะเอามือถือมานะคะเนาะสาวอุดรสิบิกาสิโคตปุ่มนี่เช็คกะสิตองอ่านเอ่อเอ่อคิวแอร์คิวแอร์โค้ดค่ะพี่น้องแบบนี้จะ้ะหลังจากนั้นคันมีคิวแอร์โค้ดมาแบบนี้นะะบอกค่ะมันกะสิคืนมาแล้วกัคันแม่นถึกตองกะกะสิคืนซื้อน้ำสกุลแล้วกัวันเกิดค่ะพี่น้องกะถือว่าโอเคค่ะอันนี้คือ มือถือด้วยค่ะที่สาวอุดรอินสวิตเอาไวต้ตรวจอันคิวแอกคูดของลูกค้าที่มานั่งทานในร้านค่ะ,คคะช่วงนี้กะเริ่มเขาหน้าหนาวเขามาแล้วค่ะพี่น้องอาการก็เริ่มเย็นจ้า สาวดอนชีวิตกาเปิดเครื่องทําความร้อนและ้วกะ็เครื่องอุ่นจานน้ำคาพ,พี่น้อง สำหรับลูกค้าที่ท่านบุฟเฟต์ในร้านนะคะกะสามารถตักกินเองได้ค่ะจนกว่าจะอิ่มค่ะแต่คือจังที่พ่อแม่พี่น้องเห็นในชุดนะคะพี่น้องกะผันเพื่นเข้าวาในร้านเท่าผันเพื่นกินบ่อิ่มอา่สีจะจังใดนะคะเนาะคนเท่ากะกินแค่อิ่มเท่านั้นล่ะค่ะกะบสำหรับคลิปนี้กะขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมในร้นนี้ก็เป็นเวลล่าบายโมงค่ะสาวเดอรในสวิตขอ ยูทีการเก็บภาพใบแค่นี้ค่ะแล้วก็จะเข้าไปเคลียร์งานในครัวต่อค่ะตอนนี้สาวบุธเพื่อนกะได้กลับบ้านไปแล้วจ้าเอาไว้เจอกันไม่คลิปหนาค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ